เมื่อคนที่เรา รักเคารพเขาหมดลมเนี่ย มันไม่ได้แปลว่าเราก็ยังมีจิตที่ยังรับรู้ได้ช่วงเวลาหนึ่งอันนี้ซึ่งอันนี้ก็ได้พูดไปแล้วว่าเราควรใช้โอกาสนี้เนี่ยน้อมใจอาจจะน้อมให้นึกถึงพระรัตนตรัยนึกถึงความดีถึงบุญกุศลที่ได้ทำแล้วก็น้อมใจปล่อยวางเพื่อว่าจิตสุดท้ายจะได้เป็นกุศลและ ไปสู่สุคติ พุทธศาสนาเรามองว่าเนี่ยเมื่อคนเรา หมดลมหรือเรียกว่าตายแล้วเนี่ยมันไม่ใช่เป็นการสิ้นสุดมันคือการเปลี่ยนผ่านหรือบางคนเรียกว่าเป็นการเดินทางเดินทางไปไหนเดินทางสู่ภพภูมิใหม่ซึ่งก็หวังว่าจะเป็นสุคติไม่ใช่ทุคติบางทีเราก็ใช้ว่าปรโลกไปสู่ปรโลกคือโลกหน้าอันนี้เมื่อจิตเนี่ยได้เคลื่อนหรือ เดินทางไปสู่ภพภูมิใหม่แล้วเนี่ย เราชาวพุทธเนี่ยก็ยัง มีความเชื่อว่า มีอะไรหลายอย่างที่เรายังสามารถทำได้ ให้กับผู้ที่ล่วงลับซึ่งได้เคลื่อนไปสู่ภพภูมิใหม่ คนเราเมื่อตายไปแล้วเนี่ยก็เอาอะไรไปไม่ได้สักอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็น ทรัพย์สินเงินทองชื่อเสียง บ้านที่ดินหรือแม้แต่คนรัก แม้คนรักปรารถนาจะตามไปด้วยก็ตามไปไม่ได้แต่ว่าสิ่งที่จะตามไปได้ก็มีแค่สองอย่างคือบุญกับบาป และขณะเดียวกันเมื่อไปสู่ปรโลกแล้วไปสู่ ภพใหม่แล้วเนี่ย สิ่งที่ จะยังอำนวย ประโยชน์หรือสุขให้กับ จิตของผู้ที่ล่วงลับนะเราก็เชื่อว่าเนี่ยคือบุญกุศล เพราะว่าจะส่งเงินส่งทองไปให้ ส่งอาหารไปให้ มันก็ไม่เกิดประโยชน์ นี่ต่างจาก ความเชื่อ ของศาสนาหรือวัฒนธรรมอื่น ตายไปแล้วก็อาจจะส่งอาหารเลยว่าเซ่นไหว้เอาอาหารไป ไปวางไว้ ที่สี่แยก หรือว่าที่สุสาน อยากให้ผู้ตายได้รับอะไรก็ ส่งสิ่งนั้นไปให้ อาจจะเป็นของแท้เช่นอาหารหรืออาจจะเป็นของเทียมเช่นรถกระดาษ หรือว่า บ้านกระดาษสมัยนี้ก็แท็บเล็ตกระดาษส่งไปให้อันนี้ก็อย่างที่เราเห็นนะตาม ประเพณีจีนเนี่ยอยากให้ผู้ตายได้รับอะไรก็ส่งไปให้ มีอาหารเครื่องเซ่นไหว้ หรือแม้กระทั่งวัฒนธรรมผีนี่ก็แบบนี้แหละ อยากจะให้ผีได้รับอะไรก็ เช่นอาหารอะไรก็ทำให้เขา เรียกเราเรียกว่าเครื่องเซ่นไหว้ แต่ชาวพุทธเรา มีความเชื่อที่ต่างออกไปเรามองว่าสิ่งนั้นไปไม่ถึงหรอก เพราะว่านั่นก็ไม่เป็นที่ต้องการของผู้ที่ล่วงลับสิ่งที่ผู้ที่ล่วงลับต้องการในปรโลก ก็คือบุญกุศล เพราะนั้นก็เลยเกิดธรรมเนียมนะการอุทิศบุญกุศลไปให้แล้วก็เชื่อบุญกุศลนั่นแหละนั่นก็เมื่อไปถึงแล้วก็จะแปรสภาพนะกลายเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์กับผู้ที่ล่วงลับโดยเฉพาะถ้าไปอยู่ในทุคติ เช่นเปตภูมิหรือว่าเป็นเปรตนั่นจึงเกิดธรรมเนียมนะ ถวายสังฆทาน ให้กับพระสงฆ์ ซึ่งก็คือการเปลี่ยนทานให้เป็นบุญ แล้วก็อุทิศบุญนั้นไปให้กับผู้ที่ล่วงลับบุญนั้นก็จะอำนวยประโยชน์ให้กับผู้ที่ล่วงลับโดยเฉพาะถ้าว่าอยู่ใน ทุคติภูมิ ยังมีเรื่องเล่าว่า ในพระไตรปิฎกนะว่า สมัยหนึ่งเนี่ยขณะที่พระสารีบุตรกำลัง พำนักอยู่กับ พระโมคคัลลานะพระอนุรุทธะในสำนักแห่งหนึ่งใกล้กรุงราชคฤห์ ก็มีเปรตตนหนึ่งเนี่ยมาหาพระสารีบุตร แล้วก็บอกว่าเนี่ยเคยเป็นแม่ ของท่านในชาติก่อนๆหลายชาติที่แล้ว แล้วเปรตตนนี้เนี่ยแล้วก็ผายผอมมาก ก็ต้องแล้วก็อยู่ได้ด้วย น้ำมูกน้ำลายของคน ด้วยน้ำเหลืองของซากศพ เรียกว่า ผายผอมมาก แล้วก็หนาวเพราะไม่มีเสื้อผ้าอาภรณ์ พระสารีบุตรเนี่ยอยากจะอนุเคราะห์ เปรตตนนี้ แล้วก็รู้ว่าวิธีที่จะอนุเคราะห์ที่ดีดีที่สุดก็คือการ ทำสังฆทาน ก็เลย ไป เล่าเรื่องนี้ให้พระเจ้าพิมพิสารทราบ พระเจ้าพิมพิสารก็เลยถวายผ้าถวายข้าวถวายน้ำถวาย กุฏิ สร้างกุฏิถวายแก่สงฆ์นะ ถวายแก่สงฆ์ แต่ที่จริงเนี่ย เริ่มจากการถวายให้พระสารีบุตรก่อน นะทั้งหมดเนี่ยนะข้าวน้ำผ้า และกุฏิเนี่ยสร้างเสร็จถวายให้กับพระสารีบุตรพระสารีบุตรก็ ถวายให้กับสงฆ์ พระสารีบุตรเนี่ย ทำสังฆทานนะ ทั้งที่ท่านก็มีเป็นเรียกว่าเป็นพระอรหันต์ แต่ว่าท่านก็รู้ว่าเนี่ยวิธีดีวิธีที่ดีที่สุดนะที่จะช่วยเปรตตัวนี้คือการ อุทิศบุญที่เกิดจากสังฆทาน พระเจ้าพิมพิสารเนี่ยก็เลยถวายสิ่งเหล่านี้เนี่ยให้พระสารีบุตรเพื่อให้พระสารีบุตรถวายเป็นสังฆทาน ถวายเป็นสังฆทานคือถวายแก่สงฆ์ โดยไม่เจาะจงบุคคล สงฆ์ที่มีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน แล้วก็อุทิศบุญกุศลนั้นเนี่ยให้กับ เปรตตนนั้น เราก็ได้ผลทันทีเลยนะ เรียกว่าอิ่มหมีพีมัน บุญที่อุทิศให้เนี่ยได้กลายเป็นเหมือนกับอาหาร ไม่ ไม่หิวโหยต่อไปมีน้ำ มีเสื้อผ้าอาภรณ์มี เรียกว่า เคหสถานหรือเป็นวังเลยนะ วิมานให้อยู่ เรียกว่าไปสู่ภพภูมิใหม่นะเลื่อนขั้นนะจากเปตภูมิไปสู่ เทวภูมิเลยทีเดียว อันนี้เลยเกิดธรรมเนียมนะถวายสังฆทานให้กับผู้ที่ล่วงลับ โดยมีต้นเข้านั้นมาตั้งแต่ พระสารีบุตรก็ว่าได้ ซึ่งก็น่าสนใจนะพระสารีบุตรท่านเป็นพระอรหันต์ แต่ว่า วิธีที่จะช่วย ผู้ที่ล่วงลับ นะ ก็คือการ ถวายสังฆทาน ตัวพระสารีบุตรเนี่ยไม่มีอะไรเลยนะ ไม่มีทรัพย์ไม่มีอะไรแต่ก็อาศัยการอนุเคราะห์จากพระเจ้าพิมพิสารถวายทั้งหมดให้กับพระสารีบุตรพระสารีบุตรก็ มอบให้กับสงฆ์เป็นสังฆทาน พระโมคคัลลานะก็เช่นเดียวกัน มีเปรตมาหา ก็อ้างก็เปรตด้วยก็ก็พูดกันเนี่ยเคยเป็นแม่ในชาติก่อนๆท่านก็ใช้วิธีเดียวกันนะก็คือ รับ นำเอาทาน ที่ได้จากการถวายของญาติโยมเนี่ย มาถวายกับสงฆ์ แล้วก็อุทิศบุญกุศลนั้นไปให้ จึงมีธรรมเนียมสืบต่อกันมาจนถึงปัจจุบัน ว่าเมื่อคนที่เรารักไม่ว่าจะเป็นญาติมิตร บุพการี ลูกหลาน จากไปแล้วก็ ช่วย ด้วยการถวาย ด้วยเอาที่บุญกุศลที่เกิดจากสังฆทาน ทีนี้สังฆทานก็ต้องเข้าใจนะว่ามันต่างจาก ทานอย่างอื่นอย่างไร สังฆทานเนี่ยนะมันคือทานที่ถวายกับสงฆ์ชื่อก็บอกอยู่แล้วสงฆ์นี่ก็คือภิกษุตั้งแต่ สี่รูปขึ้นไป ไม่ใช่เป็นการถวายเจาะจงถวายเจาะจงเนี่ยเราเรียกปาฏิบุคลิกทาน อยากจะถวายกับหลวงพ่อองค์นี้ก็ถวายโดยตรงมอบให้โดยตรง ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ เราชาวพุทธนิยมทำกันโดยเพราะถ้าว่าเราเชื่อว่า หลวงพ่อหลวงตา องค์นี้เป็นพระอรหันต์เป็นพระอริยเจ้า เราก็อยากจะทำบุญถวายอะไรให้ท่าน อย่างนี้เรียกว่าปาฏิบุคลิกทานนะไม่ใช่สังฆทาน และพระพุทธเจ้าตรัสว่าสังฆทานเนี่ยมีอานิสงส์มากกว่า ปาฏิบุคลิกทาน แม้จะเป็นทานที่ถวายเจาะจงกับถวายเจาะจงแก่พระพุทธเจ้าหรือพระอรหันต์ก็ตาม ก็ยัง มีอานิสงส์ น้อยกว่าทานที่ถวายแก่สงฆ์ แม้สงฆ์นั้นจะประกอบไปด้วยปุถุชน คนธรรมดาก็ตาม อันนี้เป็นความรู้ใหม่ที่หลายคนไม่เคยได้ยิน แต่ว่าก็เป็นสิ่งที่ สอนกันมานานแล้ว หรือว่ามีอยู่ใน พุทธพจน์ ในพระไตรปิฎก อันนี้คือเพราะว่า ชาวพุทธเราเนี่ยนิยม ถวายสังฆทานแต่ว่าทำไปทำไปเราก็ไม่เข้าใจเราก็เข้าใจว่าสังฆทานคือทานที่ถวายกับพระ ถ้าเป็นการถวายแบบเจาะจงนั้นเราไม่เรียกว่าสังฆทานเรียกปาฏิบุคลิกทาน ถามว่าทำไมสังฆทานเนี่ยจึงมีอานิสงส์มากกว่า ปาฏิบุคลิกทานแม้ว่า จะเป็นทานที่ถวายให้กับพระอรหันต์ อันนี้เพราะว่า สังฆทานเนี่ย ทั้งนี้เป็นเพราะว่าพุทธศาสนาให้ความสำคัญกับหมู่คณะให้ความสำคัญกับส่วนรวมมากกว่าตัวบุคคล พุทธศาสนาเนี่ยจะ ที่พุทธศาสนายั่งยืนสืบทอดมาถึงเราทุกวันนี้ได้เนี่ยก็เพราะว่าสงฆ์ ไม่ใช่เพราะตัวบุคคลตัวบุคคลนั้น มีอายุได้อย่างมากก็ร้อยปีร้อยยี่สิบปี แม้แต่พระเจ้าก็มีพระชนมายุเพียงแค่แปดสิบ ถ้าเราเอาศาสนาไปฝากไว้กับตัวบุคคล พุทธศาสนาก็สูญหายไปนานแล้ว แต่เป็นพระพุทธศาสนาเนี่ยนะ มีสงฆ์เนี่ย หรือว่าถ้าพูดถูกต้องคือมีพุทธบริษัททั้งสี่ ช่วยกันสืบทอด คนเราเนี่ยมีอายุเพียงแค่ร้อยปีแต่ สงฆ์หรือ พุทธบริษัทนี่มีอายุ หลายร้อยหรือนับพันปี เพราะมีการสืบทอด กันเรื่อยมา น้ำเก่าไปน้ำใหม่มา ก็เหมือนกับโรงพยาบาลก็เหมือนกับ สถาบันหลายแห่งเนี่ยมีอายุเป็นร้อยร้อยปี ได้เพราะว่า มีหมู่คณะช่วยกันสืบทอด ถ้าโรงพยาบาลเนี่ยฝากเอาไว้กับผู้อำนวยการ โรงพยาบาลนั้นก็อยู่ได้ อย่างมากก็สามสิบปี พอผู้อำนวยการตายก็หมด วัดก็เหมือนกันนะวัดเนี่ยอยู่ได้เพราะสงฆ์ไม่ใช่เพราะเจ้าอาวาส ถ้าไปฝากวัด ไว้กับเจ้าอาวาส พอเจ้าอาวาสสิ้นวัดนั้นก็ร่วงโรยเสื่อมโทรมเหมือนกับที่เกิดขึ้นกับหลายวัด เพราะว่า ญาติโยมเนี่ยไปให้น้ำหนักให้ความสำคัญกับเจ้าอาวาสซึ่งเชื่อว่าเป็นพระอรหันต์เป็นเกจิอาจารย์ แต่ว่าอาจจะไม่ค่อยสนใจ การบำรุงสงฆ์ในวัดไม่ทำให้สงฆ์เข้มแข็ง พอวัด พอเจ้าวาดมรณภาพส่วนสงฆ์ก็อ่อนแอผู้ที่สืบทอดเจ้าวาดองค์ใหม่ ก็ไม่แข็งแรง เพราะไม่ได้รับการอุปถัมภ์ ดูแลบำรุงจากญาติโยม วัดนั้นก็ร่วงโรยไปอย่างที่เราเห็นหลายวัด ที่เคยมี เจ้าวาดเป็นเกจิอาจารย์ชื่อดังเป็นพระอรหันต์ใน ความเข้าใจของคนทั่วไปแล้วผู้คนก็หลั่งไหลไป ทำบุญให้กับเจ้าวาดมากกว่าที่จะ บำรุงสงฆ์ และวิธีหนึ่งที่จะบำรุงสงฆ์คือการถวายสังฆทาน เพราะทานที่ได้เนี่ยมันจะตกเป็นของสงฆ์ คราวนี้เนี่ย การถวายสังฆทานเนี่ยนะ โดยเพราะ วัตถุโดยเพราะการทำเพื่อ มุ่งอุทิศอุทิศบุญกุศลให้กับผู้ที่ล่วงลับเนี่ยนะ มันจะมี พิธีกรรมอย่างหนึ่งนะที่ควบคู่กันไป ก็คือการถวายผ้าบังสุกุล ส่วนใหญ่เวลาการถวายสังฆทานเนี่ยถ้าทำให้ครบสูตรเนี่ยก็จะมีการถวายผ้าบังสุกุล ซึ่งที่จริงก็เป็นเรื่องที่แยกจากกันนะ การถวายผ้าบังสุกุลเนี่ย กับการถวายสังฆทานนี่ก็เป็นเรื่องที่แยกจากกันแต่มันก็เอื้อกันเพราะว่า อาจจะถวายผ้า เช่นผ้าไตรเนี่ยเพื่อ เป็นประโยชน์กับสงฆ์ แม้จะเป็นผ้าไตรผืนเดียวแต่ว่าก็ มอบให้กับสงฆ์แล้วสงฆ์ก็ไป ตกลงกันว่าจะมอบผ้าไตรนั้นให้กับพระรูปใด ทำไมเนี่ยการถวายผ้าบังสุกุลหรือการทอดผ้าบังสุกุลเนี่ยจึงเป็นสิ่งสำคัญหรือเป็นส่วนประกอบหนึ่งในการถวายสังฆทาน ก็เพราะสมัยก่อนเนี่ย ผ้าเป็นของหายาก นะ หายากกว่าอาหารอีก แต่พระเนี่ยนะจะได้ผ้ามาทำเป็นจีวรก็ต้องไปชักผ้ามาจาก ซากศพหรือตามกองขยะ ซึ่งก็ได้ไม่มากนะได้มาผืนเล็กๆผืนน้อยๆแล้วเอามา เอามาซัก เอามาเย็บแล้วก็ย้อม ก็เรียกว่าต้องใช้เวลานาน อาหารบิณฑบาตนี่ได้ทุกวัน แต่ผ้านี่ไม่ได้ทุกวันต้องใช้เวลาสะสม กว่าจะเย็บเป็นจีวร และจีวรพระนี่ก็ ไม่ใช่น้อยๆนะ จีวรผืนหนึ่งนี่ก็ใช้ผ้าหลายเมตรและแถมเป็นไตรจีวรคือมีสังฆาฏิด้วย สมัยก่อนเนี่ยพระท่านก็ถ้าไม่ไปชักจาก ซากศพก็กองขยะก็มีญาติโยม เห็นใจอยากจะอนุเคราะห์ท่าน ตอนนั้นจะถวายผ้าโดยตรงก็ไม่มีพุทธานุญาต พุทธเจ้ายังไม่อนุญาตให้ไปรับผ้าจากญาติโยมโดยตรง ญาติโยมอยากจะถวายผ้าทำยังไงอยากจะถวายผ้าพระทำไง เอาไปแขวนไว้ตามป่าเอาไป เอาไป ทิ้งไว้ตามป่า บริเวณที่พระท่านเดินผ่านเพราะพระแต่ก่อนท่านอยู่ป่า เอาไปวางไว้ตามป่า ตามคาคบ ผ้าหนึ่งพับ หรือว่าจะเท่าไหร่ก็ตาม ผ้าเห็นเมื่อพระเมื่อพระเห็นเนี่ย พระท่านทำไง ท่านก็จะชักผ้านั้น แล้วก็มีการ พิจารณาว่า เป็นผ้าที่ทิ้งแล้ว คำว่าบังสุกุลเนี่ยคือผ้าเปื้อนฝุ่น ผ้าเปื้อนฝุ่นก็คือผ้าที่เขาทิ้งแล้ว มันอยู่ในกองขยะมันเป็นผ้าที่อยู่กับซากศพมันเปื้อนฝุ่นมันไม่สะอาด นะ ผ้าที่ทิ้งไว้ตามป่าก็เหมือนกับเป็นผ้าบังสุกุล ท่านก็จะพิจารณา อิมังปังสุกปังสุกุลจีวรัง เพื่อให้แน่ใจว่าเนี่ยที่เอามาเนี่ยนะ เป็นผ้าบังสุกุลนะเป็นผ้าที่คนทิ้งแล้ว จึงเรียกผ้าป่าไงแต่ก่อนเนี่ยเป็นผ้าที่เขาทิ้งไว้ตามป่าจริงๆด้วยความจงใจให้พระเนี่ยมาชักเอาไป ตอนหลังเนี่ยแม้มีพุทธานุญาตให้ผู้เจ้าแม้มีพุทธานุญาตให้พระเนี่ยรับ จีวรจาก ญาติโยมโดยตรง ญาติโยมก็ยังมีรักษาประเพณีผ้าป่าไว้ ทอดผ้าป่าแต่ก่อนทอดผ้าป่านี่มันมีแต่ผ้าเนี่ยเป็นหลักเดี๋ยวนี้เงินเป็นหลักแล้ว บางทีทอดไปทอดมานี่จีวรหายไปเลยไม่มีจีวรแล้วยังเหลือผ้าป่านั่นแหละมันต้องมีจีวรนะ สมัยก่อนเนี่ยพุ่มผ้าป่านี่มันจะมีเราจะเห็นว่ามีตัวชนีมีการ มีการพับผ้าห่มผ้าเช็ดตัว ผ้าเช็ดหน้าเป็นตัวชนี เพื่อเป็นสัญ สัญลักษณ์ว่าเนี่ย คือผ้าป่านะ จำลองป่ามาไว้ในพุ่มนะไว้ในถัง แล้วก็มีผ้าด้วยแล้วก็ให้พระชัก ด้วยนี้เนี่ย เวลาทำบุญ นะก็ต้องมีผ้า ถ้าเป็นบุญที่เป็นเรื่องเป็นราวหน่อยก็จะมีผ้าเพราะผ้าเป็นของหายากล่วงเลยมาจนทุกวันนี้ผ้าเป็นของหาง่ายแล้วแต่ชาวพุทธเราก็ยังรักษาธรรมเนียม หรืออาจจะเป็นเพราะว่าเขาทำตามๆกันมาเลยไม่เข้าใจมีผ้า ตั้งแต่ปู่ย่าตายายก็ยังต้องทอดผ้าต่อไป ในเวลาถวายสังฆทานเนี่ย ไม่ว่าในยาม ในเรื่องในงานศพ หรือว่าเรื่องในการทำบุญอุทิศให้กับผู้ที่ล่วงลับหลังจากที่การเผาศพ ผ่านไปเป็นปีแล้วก็ยังมีผ้า นะมีการถวายผ้าและเราเรียกผ้าว่าผ้าบังสุกุล แต่ที่จริงเนี่ยธรรมเนียมจริงๆมันมีมันมันมีเรื่องมาจากสมัย ก่อนเนี่ย เวลาจะเผาศพเนี่ยเวลาจะปลงศพเนี่ย ก็จะมีการถวายสังฆทานแล้วก็มีการทอดผ้า เป็นการทอดผ้า หน้าศพ แต่แต่ก่อนไม่ได้ทอดผ้าหน้าศพ อย่างที่เราเห็นกันทุกวันนี้นะบางที ไปทอดผ้าจาก ตัวศพเลย นะ บางวัดบางแห่งนี่นะ ผ้านี่นะผ้าผ้าบังสุกุลเนี่ยหรือผ้าผ้าไตรจีวรเนี่ย เจ้าภาพเนี่ยหรือผู้ถวายจะไปทอด จะวางไว้ เหนือตัวศพ สมมติว่าผู้ตายเนี่ยเป็นคนถวาย แล้วนึกภาพมาศพสมัยก่อนเนี่ย ไม่มีฉีดยาไม่มีตู้เย็นนะ เพราะฉะนั้นถ้าถ้าตั้งศพไว้สามวันนี่นะก็อืด ศพสมัยก่อนเนี่ยชาวบ้านก็ตั้งที่บ้านเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีนิมนต์พระมา มาฉัน มาฉันเพลเนี่ยนะ พระสมัยก่อนท่านบอกได้กลิ่นเลยนะ เพราะว่าตั้งมาแล้วสามวัน ฉันไปก็ได้กลิ่นไป แล้วถึงเวลาเผาเนี่ยนะสมมติตั้งไว้สามวันเนี่ยถึงเวลาเผาเนี่ยก็ ทอดผ้าไตร นะ ไว้กับตัวศพพระนี่ก็ไปชักผ้าเนี่ยก็เห็นศพ และท่านก็พิจารณาไปด้วยอนิจจาวัฏสังขารา นะเวลาพระไปชักผ้าบังสุกุลเนี่ยในในวันเผาศพเนี่ยหรือวันประชุมเพลิงเนี่ยนะท่านจะพิจารณา อนิจจาวัฏสังขาราคนละบทกับการพิจารณาผ้าป่านะผ้าป่าเนี่ยอิมังบังสุกุลจีวรัง นะอันนี้พิจารณาในวัด แต่พิจารณาหน้าเมรุหรือหน้าเชิงตะกอนท่านจะพิจารณาว่าอนิจจาวัฏสังขารา เราเรียกว่าเนี่ยคือช่อผ้าบังสุกุล แต่เป็นการพิจารณาเนี่ยไม่ได้พิจารณาผ้านะ ไม่เหมือนกับพิจารณาผ้าป่านะพิจารณาผ้าป่าอิมังบังสุกุลจีวรังนี่เรียกว่าพิจารณาผ้า เพื่อให้แน่ใจว่าเป็นของที่ญาติโยมก็ทิ้งแล้วแต่ว่า เวลาพิจารณาผ้าบังสุกุลในงานศพโดยเฉพาะหน้าเมรุเนี่ย ท่านจะพิจารณา พิจารณาศพนะ ไม่ได้พิจารณาผ้าจึงใช้คำว่าอนิจจาวัฏสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ เมื่อเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปสังขารมีความเกิดและดับไปเป็นธรรมดา ความสงบระงับดับสังขารเป็นสุข นี่ท่านพิจารณาศพเพื่อ ให้เกิดอนุสติ แก่ตัวพระ นะเป็นการ พิจารณาอนิจจัง เป็นการทำกรรมฐานอย่างนะถ้าสังเกตนะเวลาถวายผ้าบังสุกุลเนี่ย ในในงานเผาเนี่ย ไม่มีการถวายหรือประเคน ไม่เหมือนกับผ้าป่าผ้าป่าเนี่ยจะมีการประเคนใช่ไหม นึกภาพออกไหมเวลาไปงานทอดผ้าป่าเนี่ยถวายผ้าบังสุกุลผ้าไตรเนี่ยจะประเคน พร้อมกับเครื่องสังฆทานแต่ว่าผ้าบังสุกุลที่ชักในงานศพเนี่ย ญาติโยมไม่ได้ประเคนกับมือ แต่มาวางไว้ บนสายสิญจน์หรือว่าผ้าภูษาโยงซึ่งสมัยก่อนเป็นของหายาก วางไว้ ไม่ต้องประเคนโดยตรง แล้วพระก็มาชัก นี่แหละผ้าป่าแล้วก่อนเป็นอย่างนี้คือไม่ต้องมีการประเคน ใช่ไหม เพราะว่าเป็นผ้าที่ทิ้งไว้ตามป่าหรือว่าเป็นผ้าที่ทิ้งไว้กับศพหรือผ้าห่อศพ ไม่ต้องประเคนพระท่านก็ชัก ระหว่างที่ชักก็พิจารณา ศพไปด้วยนะ อันนี้คือความเป็นมา ตอนหลังก็ทำกันจนกระทั่ง เอ่อเราก็ไม่รู้ความหมายแล้ว และดังนั้นเนี่ยเวลาถวายสังฆทานแม้จะไม่ใช่เป็นการแม้จะไม่มีศพ ที่รอเผา เราก็ยังถวายผ้า เรียกว่าผ้าบังสุกุล นะและพระพระพระก็รับ อนิจจวัฏสังขารา ก่อนที่จะชักผ้า อันนี้เราเป็นธรรมเนียมที่เราเห็นเวลาทำบุญให้กับผู้ตายครบหนึ่งปี หรือว่าในโอกาสสำคัญเราอยากทำบุญให้ผู้ตายก็ถวายผ้าบังสุกุล นะ ทอดผ้าบังสุกุลผ้าก็ ชัก แล้วเราคิดว่าก็ทำให้พระได้บุญก็ทำให้ผู้ตายได้บุญ เวลาทำอะไรที่เกี่ยวกับศพเนี่ยก็ต้องมีทอดผ้าบังสุกุลแบบนี้ ที่จริงไม่จำเป็นก็ได้นะ เพราะว่าหนึ่งเดี๋ยวนี้พระก็มีผ้าเยอะแล้ว ผ้าไตรนะ แต่ที่จริงพระเนี่ยนะก็ไม่สามารถจะมีผ้าไตรเนี่ยเกินหนึ่งเกินหนึ่งชิ้นได้ นะที่เหลือเนี่ย ถ้าไม่มีเจ้าของร่วมก็เป็นต้องมอบให้กับสงฆ์ แต่เพื่อความสบายใจของญาติโยมก็ต้องมี ไหนๆถวายผ้าสังฆทานเพื่อทำบุญกับผู้ตายแล้วก็ ก็ต้องมีการทอดผ้าบังสุกุล มันเป็นรูปแบบ แต่ก็ดีนะเพราะว่าไม่ว่าจะ ไม่ว่าจะทอดผ้าอย่างไรนะบุญที่เกิดขึ้นย่อมตกกับผู้ที่ล่วงลับแต่ครั้นี้จริงๆถ้าว่าไปตามตาม ตามหลักนะ พุทธเจ้าตรัสว่าเนี่ย บุญที่เกิดจากสังฆทานหรือการทำบุญอุทิศให้กับผู้ตายเนี่ย ถ้าอยู่ในนรกอยู่ใน อยู่ในถ้าเป็นอยู่ในนรกเป็นเดรัจฉานเป็นสัตว์หรือเทวดาเนี่ย หรือแม้กระทั่งมนุษย์เนี่ยก็จะไม่ได้นะจะได้เฉพาะในภูมิที่เรียกว่าเปตภูมิ หรือเป็นเปรตถึงจะได้รับเต็มเต็ม ต้องเป็นเปรตนะถึงจะได้รับ บุญที่ เรา หรือผู้ที่ยังอยู่เนี่ยอุทิศไปให้ ก็มีความสงสัยงั้น ถ้าเกิดว่าผู้ที่ล่วงลับเข้าไปอยู่ในภพภูมิอื่นที่ไม่ใช่ ไม่ใช่เปตภูมิเนี่ยไอ้ทานที่ อุทิศไปให้ไม่ทานที่ทำ ไม่สูญเปล่าเหรอ พระเจ้าตรัสว่าไม่สูญเปล่าหรอกเพราะว่า ญาติสาโลหิตของเราในใน ชาติก่อนๆนับไม่ถ้วนเนี่ยที่รอรับส่วนบุญ เพราะอยู่ในเปตภูมิเนี่ยมีเยอะมาก คนนี้ไม่ได้รับเพราะอยู่ในภพภูมิที่ที่ไม่ไม่ต้องการบุญแบบนี้แล้ว แต่อีกมากมายยังยังต้องการ วันนั้นเนี่ยไม่สูญเปล่า และจริงๆเราก็ไม่รู้นะว่าผู้ที่ล่วงลับเนี่ยญาติของเรา วิสายของเราที่ล่วงลับตอนนี้อยู่ในภพภูมิใด ถ้าอยู่ในภพภูมิที่เป็นสุคติก็ถือว่า เป็นเรื่องที่น่ายินดีแต่ถ้าเกิดว่าอยู่ในภพภูมิที่ ยังต้องการส่วนบุญเราก็ทำให้ แต่คราวนี้เนี่ย การกระทำกับผู้ที่ล่วงลับเนี่ยนะ เราก็ต้องนึกต่อไปว่าเราไม่ได้ อย่าอย่านึกแต่เรื่องการทำบุญอุทิศให้ ต้องนึกไปถึงเรื่องการสืบทอดความดีของท่านด้วย ความดีของท่าน หรือว่าสิ่งดีๆที่ท่านทำเนี่ยเราก็ต้องสืบทอดด้วย ความดีที่ท่านทำเช่นท่านอาจจะเป็นคนที่ชอบบำรุงอุปถัมภ์ศาสนาส่งเสริมการศึกษาพระสงฆ์ ส่งเสริมการปฏิบัติธรรม ชอบปลูกป่า อนุรักษ์ธรรมชาติชอบสงเคราะห์คนทุกข์คนยากคนยากไร้ แล้วก็ชอบสงเคราะห์สัตว์ที่ถูกทอดทิ้ง นี่คือความดีที่ท่านทำ แล้วก็ควรจะสืบทอดสืบต่อความดีของท่านเหล่านั้นไม่ใช่ว่าเอาแต่ทำบุญด้วยการถวายสังฆทานอย่างเดียว แต่ว่าไปปลูกป่า เพื่อสืบทอดสิ่งที่ท่านทำสงเคราะห์สัตว์ช่วยเหลือคนทุกข์คนยาก เป็นการสืบทอดสืบต่อความดีของท่านและนั่นก็เป็นบุญเหมือนกัน มันเป็นบุญที่ใจเราด้วยมันเกิดบุญที่ใจเราแล้วเกิดบุญให้กับ ผู้คนอีกมากมายที่ได้รับอานิสงส์จากการทำความดีนั้น และรวมถึงเราก็อาจจะอาจจะอุทิศบุญกุศลนั้นให้กับผู้ผู้ที่ล่วงลับซึ่งอยู่ในปรโลกเพราะนั้นเนี่ยเวลาพูดถึงการทำบุญให้กับผู้ที่ล่วงลับอย่าเจาะจงแต่เรื่องการถวายสังฆทานในแง่หนึ่งเราก็ต้องถวายสังฆทานอย่างถูกต้อง ว่าเป็นเป็นสังฆทานจริงๆในแง่หนึ่งเราก็พยายามสืบทอดความดีของท่าน สืบทอดงานสิ่งดีๆที่ท่านทำด้วย จะเรียกว่าเป็นการ